วัดร่องเสือเต้น ตั้งอยู่ชุมชนร่องเสือเต้น อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่พระอุโบสถสีน้ำเงิน ที่สร้างขึ้นด้วยศิลปะแบบไทยประยุกต์ ที่มีศิลปะที่สวยงามแปลกตา เป็นฝีมือการรังสรรค์ของนายพุทธากาบแก้วหรือสล่านก ศิลปินท้องถิ่นชาวเชียงราย ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
ที่เชียงรายนะคะ อีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ดังมากๆก็คือวัดร่องเสือเต้นนะคะ สวยมากๆเลยเพราะว่าทางวัดเนี่ยเขาก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วมีพระพุทธรูปสีขาว ส่วนด้านนอกเนี่ยก็มีการประดับเป็นสีทองด้วย เขาบอกว่าเป็นทีมงานของเอ่ออาจารย์เฉลิมชัยนะคะ เป็นลูกศิษย์นะคะที่มาทำวัดแห่งนี้ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบมากเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยว ใครที่มาเชียงรายเนี่ยเขาก็จะต้องมาที่วัดร่องเสือเต้นแห่งนี้ค่ะ
ในวัดแห่งนี้เป็นศิลปะประยุกต์ที่เป็นเอกลักษณ์ โดยใช้เฉดสีเป็นน้ำเงินฟ้าตัดกับสีทอง ลวดลายต่างๆพลิ้วไหว ภายในมีพระประธานสีขาว สูง หกจุดห้า เมตร หน้าตักกว้าง ห้า เมตร ชื่อว่า พระพุทธราชมงคลบดีตรีโลกนาถถ้าใครมาเชียงรายเราขอแนะนำวัดร่องเสือเต้น ที่งดงามด้วยพุทธศิลปะร่วมสมัย มีความสวยงามโดดเด่นเฉพาะตัว และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งแห่งของเชียงรายค่ะบ้านแม่แอบ ตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสน เป็นชุมชนกลางหุบเขาที่มีถึง ห้า ชนเผ่าอาศัยอยู่ร่วมกัน อย่างเนิ่นนานเลยแหละค่ะ
นี่ทำมาจากประกาศใบแก่ๆแล้ว
บัวลอย
บัวลอย
บัวลอยค่ะเท้าช้าง
เอามาตากเอามาตากแล้วก็มันเหี่ยวมาแล้วก็มาตำ
มันก็คือเป็นมันเอามาทำกับกะทิเหรอคะ
ตำเอาที่มันต้นสูง
ชื่อเมนูนี้ชื่อว่า
อ่าเพราะเพราะเอาไว้ในแหลด
ๆไผ่เมธ
ฮะ
ไผ่เมธโค
ผักผักอีเมด
ผัก
ไผ่เมธ ผักอีเมฆ ไผ่เมธโค
ผัก อีเมดโค คือผักคั่วเปล่า
ค่ะ ผักไทยใหญ่คั่ว
ผัก ผักอีเมดโค
ค่ะต้องกินกับข้าวเหลือง
อืม อืม อันนี้อร่อย
อ่า
กินกับข้าวต้มก็ได้ครับ
แต่ อืม
ใช่กินกับข้าวต้มก็อร่อย
มันจะเป็น มันจะเป็นความเค็มเค็มเปรี้ยวๆ แต่ว่า texture มันคล้ายๆกับสาหร่ายแห้งอ่ะ
ใช่
อืม อ่ะอันนี้อีกหนึ่งชนเผ่าอันนี้แนะนำตัวหน่อยเราเป็นเผ่าอะไร
พอลัวเจ้า
เผ่าลัวนะคะเผ่าลัววันนี้มีอาหารอะไรมาแนะนำเราบ้างคะ
มีมีขนมเขาควายเจ้า
ฮะ
ขนมเขาควาย
เขาควายต้องพูดให้ชัดๆข้าวเหนียวเขาควายเออแล้วภาษาถิ่นเรียกว่าไงนะฮะ
ไหน ไหน
ลักไหล
ลักไหล ลักไหล จ้าลักไหล
ลักไหลขนมลักไหลคล้ายๆยักษ์ไหล อืม
อร่อยไหม
อืม มันมีความหอมหวานของน้ำผึ้งอะตัดกับขนมข้าวเหนียวมากอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อร่อย
ส่วนอาหารของจีนยูนนานจะเด่นในเรื่องของผัดหมี่เหลืองยูนนาน
ไฮ น้อง เอื้อนางเอื้อเอื้อยนาง
เอ้ยนาง
เอ้ยเอ้ยนางมีชื่อแล้วชื่อเอ้ยนาง ข้าวปุกนี่คือเป็นข้าวเอาไปทุบ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวทุบแล้วก็
ข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็น้ำตาล
อ่า อ๋อแล้วก็เอามาทุบ
ใส่
แล้วก็โรยกับอันนี้คือเป็น
น้ำอ้อย
แล้วคำว่าอร่อยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
แม่จ้า
อันนี้อันนี้ก็อร่อยแหม่จ้า
แม่จ้า
แหม่จ้ามากเลยอ่ะคล้ายๆโมจิอืมคล้ายๆกับโมจิญี่ปุ่นแต่ว่า มันจะมีความเกรียมของการปิ้งข้าวเหนียวอ่ะมันจะเป็นน้ำตาลอ้อยนะ
ใช่ค่ะ
แอ
ไม่ค่อยอร่อยนะคะของญี่ปุ่นนี่
เขาบอกว่าญี่ปุ่นสู้เขาไม่ได้อ่ะเอออืม พอ พอเรากินเสร็จแล้วก็ต้องบอกว่า
แม่จ้า
แม่จ้า
ถ้าอยากมาเที่ยวหมู่บ้านนี้นะคะ ต้องติดต่อล่วงหน้าไปยังผู้ใหญ่บ้านแม่แอบ เพื่อที่เขาจะได้จัดการเตรียมต้อนรับกิจกรรมต่างๆ และก็อาหารถิ่นอร่อยๆ
เราไปกันต่อนะคะ อยู่ติดกันเลยเนี่ย หมู่บ้านเขาบอกแล้วว่าตรงเนี้ยจะเป็นชุมชนที่มีห้าชาติพันธุ์นะคะ ชาติพันธุ์ที่อยู่ด้วยกัน แล้วนี่มาอาขา อาขาทำอะไรอ่ะบ้านเนี้ย
อะไรดื้อ
อะไรอยู่เออ
อะไรยื้ออะไรยื้อ
ต้องล้างมือก่อน
ล้างมือมาอะไร
อ่า อะไรอยู่อะไรอยู่
อันนี้อันนี้
เป็นพิธีของอาขานะคะ เวลาจะเข้าบ้านเขาเขาจะมีพิธีการล้างมือก่อนเข้าบ้านนะคะ อะไรอยู่
อาหารอาขาที่เราได้ชิมเรียกว่าขนมจาแล เป็นข้าวเหนียวและแป้งนำมาตำเป็นเนื้อเดียวกัน ปั้นเป็นก้อนกลมๆพอดีคำ นำไปต้มจนสุก ตักขึ้นมาคลุกงาดำละเอียด ช่วยเพิ่มความหอมและทำให้แป้งไม่ติดกัน ขนมจาแลนี้มักจะทำไว้กินในช่วงปีใหม่ เพื่อความโชคดี แล้วก็สื่อถึงความเหนียวแน่นของคนในครอบครัว
อารมณ์เดียวกับ อ่ากะลอเจ๊ แต่กะลอเจ๊ไปทอดถูกไหมฮะแต่เนี่ยมาต้มแป้งเดียวกันครับ
อืม อร่อยไหมอร่อยไหม
โอเคอร่อยครับ
เออแต่ต้องกินโรยน้ำตาลเพราะว่าถ้าแป้งมันจะเป็นแป้งแบบจืดๆแล้วก็คลุกกับงานะคะเดี๋ยวลองชิมพร้อมกันแง่
ครับ แป้งจืดๆนุ่ม อร่อย
รู้อ้วน confirm แล้วอร่อย <laughs> อืม อืมแป้งมันจะมันจะนุ่มๆ
นุ่ม นุ่มหนึบ
หนึบหนึบนุ่มๆ แต่มันไม่ได้แบบว่าละเอียดเหมือนไอ้แป้งแป้งเมื่อกี้ที่เรากินนะเมื่อกี้มันจะเหนียวเหนียวอันนี้มันจะหนึบหนึบ กินกับน้ำตาลกำลังดีเลยค่ะถ้ากินจืดๆมันจะจืดไปนิดนึงแล้วเขาก็จะโรยงาอีกรอบนึงคำว่าอร่อยคำว่าอร่อยของอาขาเรียกว่า
ยกคือ
โยคือ
อาจจะแล
อาขาจาแร
ยกคือเนี่ย
โยคือฮะ
ยกคือเนี่ย
โยคือเนี่ย
เออ
แปลว่าอร่อย
เอออร่อย
อาขาจาแรโยคือเนี่ย สองสามเอ้ อย่างนี้สนุกดี ความใจเย็นในการปิ้งหมูสามชั้นนะคะหมูปิ้งตาปันนะคะ
แต้นะครับของแต้
ตาปันนี่คือชื่อตาปันชื่อ
ตาปัน
ตาปันเป็นคนคิดสูตรเหรอ หรือเปล่า
ให้ให้ตาปันเป็นคนทำ
อ๋อ หมูปิ้งตาปันคือตาปันเป็นคนทำเหรอ
นี่ครับผมสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะตาปันสวัสดีค่ะโอ้ เจ้าของสูตรยืนอยู่ข้างหลังนี่เองเพราะยายแดงไม่ยอมปิ้ง
ครับสวัสดีครับ ไม่แดงไม่ยอมปิ้ง
แต่ตาปันว่างยอมปิ้งเลยเป็นหมูปิ้งตาปัน
แดง ช่วยอ่า
ชนแก้วเย้ กึบหมดเลยเหรอ
ยาดองอ๋อนี่
อันนี้มีขายนะเจ้า อืม
อร่อยนะเจ้า
นี่น้ำจิ้มหมู
โห แรงจริง
แล้วใส่นี่เข้าไป
แล้วก็จิ้มหมูกินเลยนะ อืม อืม เฮ้ย มันมีสมุนมันมันมันมีความความซ่า
เป็นไง น่ะ
มัน มีความซ่าบางอย่างอยู่ในหมูอ่ะ มันมีความซ่าความแซ่บอ่ะ เฮ้ย มันมาจากอะไรอ่ะ มันมาจากยาดองหรือมันมาจากน้ำพริกอ่ะ
น้ำน้ำจิ้มครับ มาจากน้ำจิ้มมา
อืม อร่อย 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 ที่ป่าซางวิวัฒน์นะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นแบบมีหมู่บ้านสับปะรดนะคะ ทุกอย่างผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะเด่นมากๆเรื่องสับปะรดค่ะ และที่เราอยากแนะนำเนี่ยนะคะ มีหลายเมนูมากคืออร่อยทุกอย่างเลยนะคะ เมนูแรกก่อน นี่เลยเป็นพายเขาเรียกว่าพายสับปะรดภูแลนะคะ แต่ว่าพายของที่เนี่ยไม่ใช่สับปะรดกวนนะ แต่ว่าเป็นสับปะรดทั้งลูก ซึ่งสับปะรดภูแลเนี่ยหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาเอาทั้งลูกเนี่ยนะคะ ไปทำเป็นพายสับปะรดนะคะ อืม เป็นชิ้นเนื้อสับปะรดเป็นชิ้นๆอ่ะกินกับพายอร่อยมาก เนื้อเขาจะร่วนๆละเอียดมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสม กินได้ทั้งคำเลยอ่ะ จริงๆแล้วกินทั้งคำ กินทั้งคำเลยแล้วกัน อีกหนึ่งอย่างนะคะ นี่ก็คือกาแฟสับปะรดนะคะ ที่ร้านป่าซาง
ป่าซางคาเฟ่ครับ
แล้วทำไมถึงเกิดเป็นกาแฟสับปะรดคะเนี่ย
อ่าเนื่องจากท้องถิ่นที่บ้านป่าซางวิวัฒน์เนี่ยได้ปลูกของสับปะรด เชียงรายก็เป็นเมืองกาแฟนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยคิด กาแฟ ผสมสับปะรด
อืม
ในชื่อว่า ป่าซางชื่อครับพ้องกับชื่อหมู่บ้าน ข้างบนก็จะเป็น คูแลนะครับ เป็นท็อปปิ้ง ถัดมาก็จะเป็นเอสเปรสโซ่
ค่ะ
ช็อตนะครับ แล้วก็เป็นน้ำสับปะรดนะครับ
โอ้โฮ วิธีกินนี่คือเราต้องผสมก่อนไหม
คืออะไร
หรือว่าเรากินเป็นสไลด์หลอดอา
สไลด์หลอดครับ อ่า
โอเค แล้วไงต่อ
สไลด์หลอดคือ สไลด์หลอดดูดขึ้นดูดลงครับ อย่าผสมครับ
อืม
ครับ
ก็คือไม่ต้องผสม
ครับ
でしょう。財布なんて持ってないけど、台風だって通り過ぎてく。